โอเค ก็สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง EarthETC ด้วยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับ อยากที่จะขอบคุณทุกคนเนาะที่ เอ่อเข้ามาดูคลิปนะครับ ในช่องผมเนี่ยเยอะมากนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแจกนะครับตัว GPT นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าใครเล่น Chat GPT หรือหาข้อมูลจาก Chat GPT เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเออณปัจจุบันเนี่ยเป็น เอ ไอ ตัวหนึ่งที่มีความฮิตมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจำความในช่องผมกันได้เนี่ย ผมเคยมีการรีวิวกองทุนหนึ่งนะครับ กองทุนนี้เนี่ยชื่อว่า We Master Trade นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยก็มีการรีวิวไปทั้งหมดนะครับ ก็คือ สาม คลิปนะครับ แล้วก็เชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยพอฟังแล้วเนี่ยมันก็จะมีคำถามใช่ไหม แล้วก็กลับมาดูย้อนหลัง แล้วก็มีคำถามแล้วก็กลับมาดูย้อนหลังนะ วันนี้เนี่ยผมก็เลยได้สร้างนะครับตัวผู้ช่วยใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า พี่ อี ที ซี We Master Trade นะครับ ให้กับทุกคนเนาะนะครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนว่า ใครก็ตามที่เข้ามาเนี่ยก็สามารถที่จะรับไปได้เลยนะ คือใครฟังคลิปนี้เนี่ย ถ้าอยากได้เครื่องมือตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะรับไปได้เลยนะครับ สบายๆนะ สบายๆนะ อืม นะฮะ อ่ะ เรามาดูกันก่อนนิดนึงนะครับว่าไอ้ตัว พี่ อี ที ซี We Master Trade เนี่ย มันคืออะไรนะครับ อ่ะ พี่ อี ที ซี เนี่ย We Master Trade เนี่ย ก็คือ เอ ไอ ตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในเรื่องของแพ็กเกจนะครับ อ่า กฎต่างๆ แล้วก็การถอนเงินนะครับ รวมถึงลิงก์สมัคร ถ้าเกิดว่าใครยังไม่สมัครเนี่ย ก็สมัครผ่านลิงก์นี้ได้เลย ก็คือมีข้อมูลทุกอย่างเนี่ย ค่อนข้างที่จะครบเนาะ แล้วก็ถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวทางผมเนี่ยจะมีการอัปเดตให้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ เราลองมาดูตัว พี่ อี ที ซี We Master Trade กันนิดนึงว่ามันจะช่วยเหลืออะไรบ้างนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ ก็อย่าลืมสนับสนุนช่องผมด้วยนะ <laughs> นะครับ อ่ะ สมมติเนี่ย พอเราเข้ามาใช่ไหม เราก็จะพิมพ์คุยใช่ไหม อยากสอบถามข้อมูลอยากได้รายละเอียดเนาะ อ่ะ สวัสดีครับ ปึ๊บ พอพิมพ์สวัสดีครับ นี่ สวัสดีครับ จากเอกสารที่คุณให้มา ผมมีข้อมูลเกี่ยวกับ ตึ๊ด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  อธิบายทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเนี่ย ผมก็เป็นมือใหม่เนาะ ก็ไม่ได้รู้ว่า เฮ้ย มันคืออะไรเนาะ มัน มันก็เป็นยังไงนะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูซิ มันคืออะไร กองทุนนี้ อ่า นี่ มันคืออะไรกองทุนนี้ นี่โหก็อาจจะอธิบายครบเลย นี่สรุปความเข้าใจตามข้อมูลวิธีทำงานตัวอย่างปุ๊บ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 นะครับ เอ่อ เราอยากได้เพิ่มเติมนั่นก็คือ เฮ้ย กองเนี้ยมีแพ็กเกจอะไรบ้าง อ่ะ มีแพ็กเกจอะไรบ้าง อ่ะ นี่นะฮะ มีแพ็กเกจอะไรบ้าง อ่ะ แล้วก็พิมพ์ มีแพ็กเกจหลักๆก็คือตัว Instant Account กับตัว Challenge Account นะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูล เฮ้ย Standard ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ zero Custom อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากสองเฟสเนี่ย มันก็จะมีลักษณะแบบนี้ มี refund ค่ะ ธรรมเนียม มีนู่นนี่นั่น อ่ะ นะครับ เฮ้ย เราไม่รู้อะว่า อาร์ ซี พี ซี คืออะไร อ่ะ นี่ เอาไว้แบบไม่ต้องมาอ่านย้อนหลังในกลุ่ม หรือเอ่อมานั่งคลิปย้อนหลังนะ อาร์ ซี พี ซี คืออะไร อ่า คืออะไรนะครับ อืม อ่า เอาเนี่ย เฮ้ย อาร์ ซี เนี่ยคือความสม่ำเสมอในความเสี่ยง พี ซี คือความสม่ำเสมอของกำไรนะ เออเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณสอบตัว Instant ถ้าเกิด พี ซี น้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ เนี่ย คุณถอนครั้งแรกเนี่ย ก็คือคุณได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สองได้ เจ็ดสิบห้า ครั้งที่สามได้ เก้าสิบ อันเนี้ยก็คือข้อมูลครบเลย อ่ะ ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่าง พี ซี เข้ามาหน่อย อ่ะ เข้ามาหน่อย นี่ อ่ะ คำนวณยังไงตัวอย่างหน่อย อ่ะ คำนวณยังไงตัวอย่างหน่อย นี่ คำนวณยังไงขอตัวอย่างหน่อย นี่ สมมุติเราทำแบบนี้ แล้วพิมพ์ไป นะครับ นี้มีสูตรคำนวณตัวอย่างนะครับ ก็คือ เนี่ยฮะ คำนวณให้หมดเลย ปั๊บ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  นะครับ อ่า ได้ค่าคำนวณแล้ว ปุ๊บ เฮ้ย จะไม่ผ่านเงื่อนไข แล้วจะทำยังไง ทำไฟล์ได้ไหม อ่ะ อันนี้ก็จะมีให้ทั้งหมดนะ เฮ้ย ดีมากเลย อยากสมัครแล้ว มีโค้ดไหม อ่า มีโค้ดไหม อ่า นี่นะ มีโค้ดไหม นะครับ นี่มีครับ นี่สมัคร นี่กดคลิกลิงก์สมัครที่นี่ พอคลิกเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็น referral ของตัว อ่า ช่องผมเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีโปรโมชั่นใหม่ๆเนี่ย ก็เดี๋ยวใส่ไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับตัว อ่า พี อี ที ซี มี We Master Trade ของตัว Chat GPT นะครับ เวอร์ชันห้า เนาะ แล้วก็ข้อมูลใหม่ๆที่จะมีมาเนี่ย ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะใส่ไว้ให้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าอยากได้ตัว GPT ตัวนี้เนี่ย เอ่อ จะต้องทำยังไงบ้างหรอนะครับ ก็ง่ายๆมากเลยนะครับ ก็ แอดไลน์แอดมานะครับ แล้วก็พิมพ์มานะครับว่าขอ Chat GPT ของตัว We Master Trade หรือขอ พี อี ที ซี We Master Trade ก็ได้นะครับ ก็แอดไลน์แอดมาขอได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณสมัครลิงก์ไหนมา คุณสมัครกับใครมาไม่สนใจครับ ถ้าคุณอยากได้อันนี้นะครับ คุณก็แค่แอดไลน์แอดมานะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง EarthETC นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ